สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับครูต้อมอีกแล้วนะครับ กับสาระดีๆในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ วันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ที่นักเรียนจะเรียนกันตอนม.5 นะครับ ในคราวที่แล้วนะครับ เราพูดถึงการคูณจำนวนเชิงซ้อนไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการต่อจากคราวที่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูลูกเล่นอย่างหนึ่งของการคูณจำนวนเชิงซ้อนกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มที่ข้อ 10 กันเลยเนาะก็ต่อจากข้อ 9 คราวที่แล้วนะครับ ทีนี้ข้อ 10 นะครับเขาบอกว่า1บวก i ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถใช้กำลัง2สมบูรณ์มาช่วยได้ ถ้าคนไหนจำไม่ได้เดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนให้ดูเนาะ มันก็คืออะไรครับ หน้าบวกหลังใช่ไหมทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับหน้ายกกำลัง2นะครับ แล้วก็บวก2หน้าหลัง แล้วก็บวกด้วยหลังยกกำลัง2นะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าบวก อันนี้ก็บวก อันนี้ถ้าลบ ตรงนี้ก็จะเป็นลบเหมือนกันนะครับ ข้อ 10 นะครับเราก็เป็นอะไร ถ้าครูเขียนแจกแจงดู ก็ได้ 1 ยกกำลัง2บวก2หน้าหลังใช่ไหม2คูณ1กันคูณ i ก็เป็น 2i บวกหลังยกกำลัง2ก็บวก i ยกกำลัง2ข้อสังเกตก็คือนักเรียนจะเห็นว่า i 2 i ยกกำลัง2มีค่าเป็นอะไรลบ1ถูกไหมแสดงว่านี้มันก็จะทำไมตัดกันหมดคือรวมกันได้0นะก็จะเหลือแค่ 2i นะครับสำหรับข้อนี้ ต่อมา ข้อที่ 11 นะครับ ข้อที่ 11อันนี้เป็น1ลบ i ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ แจกแจงเลยก็เป็น1ยกกำลัง2ลบ2หน้าหลังก็ลบ 2i บวกหลังยกกำลัง2ก็บวก i ยกกำลัง2ต่อมานะครับก็เป็นอะไร1ลบ 2i แล้วก็ลบด้วย1ก็ i ยกกำลัง2ก็เป็นลบ1เหมือนเดิม นักเรียนก็จะเห็นว่ามันเป็นไงครับ มันก็หักล้างกันเหมือนเดิมเนาะไอ้1กับลบ1เนี่ยก็จะกลายเป็นลบ 2i เราจะใช้แพทเทิร์นตรงนี้นะครับไปหากรณีที่มันมีความมีเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเพิ่มขึ้นยังไงเราไปดูข้อ 12 กันนะครับ ตรงนี้1บวก i ทั้งหมดยกกำลัง8ใช่ไหมครูก็เปลี่ยนมันเป็น1บวก i แล้วก็ยกกำลัง2ก่อน แล้วก็ค่อยไปยกกำลัง4เห็นไหมครับมันเป็นยังไงลูก ไอ้1บวกกับ i ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะเป็นอะไร 2i แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง4ถูกไหมครับมันก็เป็นอะไร2ยกกำลัง4คูณกับ i ยกกำลัง4 2ยกกำลัง4มีค่าเท่าไหร่ครับ16ส่วน i ยกกำลัง4ก็คือเท่าไหร่1เนาะถ้าเราจำได้16คูณ1ก็ตอบ16 โอเคไหมครับ อ่ะ มาดูข้อ 13 กันบ้างนะครับ ข้อ 13 นะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นอะไรครับ ข้อ 13 ครูก็จะได้เป็น 1 ลบ i แล้วครูก็เปลี่ยนเป็นกำลัง2ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยไปยกกำลัง4 1 ลบด้วย i ก็คือเท่าไหร่นั่นเองครับ ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ยก็คือลบ 2i แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง4อันนี้ก็คือจากข้อ 11 เนาะ นี่ไงจากข้อ 11 เราก็จะได้เป็นอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็นลบ2ทั้งหมดยกกำลัง4คูณกับ i ยกกำลัง4นะครับ ก็2ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง4ก็ได้16เนาะ i ยกกำลัง4ก็ได้1ก็ตอบ16เลย โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกรณีที่เลขชี้กำลังเป็นอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ต่อมาข้อ 14 นะครับ เป็น1บวก i ทั้งหมดยกกำลัง5นะครับ ครูก็เปลี่ยนเป็น1บวก i ทั้งหมดยกกำลัง4นะครับ แล้วก็ไปคูณกับ1บวก i ซึ่งเดี๋ยว2ก้อนนี้มันคูณกัน ก็จะกลับมาเป็น1บวก i ทั้งหมดยกกำลัง5เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้1บวก i แล้วก็ยกกำลัง4เนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็น1บวก i แล้วก็ยกกำลัง2ก่อนถูกไหมครับ แล้วก็ค่อยยกกำลัง2แล้วไปคูณกับ1บวก i ตรงนี้เราก็จะได้ว่า1บวก i ทั้งหมดยกกำลัง2ก็คืออะไรครับ ถ้าเราจำได้ มันก็คือ 2i นั่นเอง แล้วก็ยกกำลัง2จากนั้นก็ไปคูณกับ1บวก i นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้อะไรครับ มันก็จะเป็น2ยกกำลัง2ใช่ไหม แล้วก็คูณกับ i ยกกำลัง2ก็คืออะไรนั่นเองลูก i ยกกำลัง2คือลบ1ใช่ไหมครับ2ยกกำลัง2ก็คือ4มันก็จะกลายเป็นลบ4คูณกับ1บวก i ก็ได้เป็นนะครับลบ4ลบ 4i ไหมครับ ก็เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งเนาะ ต่อมาข้อ15นะครับ ข้อ15อันนี้ก็เป็น1ลบด้วย i ทั้งหมดยกกำลัง7นะครับ ทำเหมือนเดิมเลย ครูจะเปลี่ยนเป็น1ลบด้วย i นะครับ แล้วก็ยกกำลัง6แล้วค่อยไปคูณกับ1ลบด้วย i จากนั้นนะครับไอ้1ลบด้วย i ทั้งหมดยกกำลัง6เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น1ลบด้วย i ทั้งหมดยกกำลัง2ก่อน แล้วก็ยกกำลัง3แล้วก็ค่อยไปคูณกับ1ลบด้วย i ตรงนี้ถ้าเราจำได้มันจะเป็นอะไรครับลบ 2i เนาะแล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง3แล้วไปคูณกับ1ลบด้วย i จากนั้นนะครับเราก็ได้ว่าอะไร อันนี้นะครับก็จะเป็นลบ2ยกกำลัง3ใช่ไหมครับคูณกับ i ยกกำลัง3ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3ก็ได้อะไรลบ8 i ยกกำลัง3ก็คืออะไรครับ คือลบ1เนาะ คือลบ i โอเคไหมครับมันก็จะเป็นอะไรนั่นเองครับลบ8คูณกับลบ i ก็ได้เป็น 8i เป็น 8i นะครับคูณอยู่กับ1ลบด้วย i จากนั้นนะครับเราก็ได้เป็นอะไรเราก็คูณแจกแจงเข้าไปได้เลยโอเคไหมครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเดี๋ยวครูจะเอา i มา 8i มาคูณกับ i ก่อนเนาะเพราะว่า i คูณ i มันจะกลับมาเป็นจำนวนจริงถูกไหมครับก็คือไม่ติด i มันก็จะได้อะไร i ยกกำลัง2คูณกับ8ใช่ไหมก็คือลบ8นั่นเอง แล้วก็บวกกับ 8i โอเคนะครับต่อมาข้อ16นะครับข้อ16 1บวก i นะครับทั้งหมดยกกำลัง18ครูก็อันนี้ก็เลขชี้กำลังมันเป็นจำนวนคี่เนาะจำนวนคู่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เป็น1บวก i นะครับแล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็ยกกำลัง9ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 2i ยกกำลัง9ก็คืออะไร2ยกกำลัง9คูณกับ i ยกกำลัง9เนาะ2ยกกำลัง9วันนี้เราอาจจะหาค่าออกมาก็ได้หรือติดไว้ก่อนก็ได้โอเคไหมครับแต่ถ้าเราหามันก็คืออะไรนั่นเอง512เนาะ เดี๋ยวครูเขียนอย่างนี้แล้วกัน2ยกกำลัง i ยกกำลัง9นะครับนี่เป็น512ต่อมา i ยกกำลัง9เราก็ใช้หลักการของ i ยกกำลังใช่ไหมลูก9ไปหารด้วย4ได้เศษเป็น1โอเคไหมครับก็เป็น i นั่นเองเนาะข้อนี้ก็จะได้เป็น 512i ต่อมานะครับ i ลบด้วย1ทั้งหมดยกกำลัง21ข้อนี้นะครับถ้าคนไหนกลัวงงเนี่ยเราอาจจะดึงลบ1มาก่อนก็ได้ ตรงนี้ถ้าครูดึงลบ1ออกมาเนาะก็เป็นลบ1แล้วก็ยกกำลัง21จากนั้นนะครับข้างในครูก็เปลี่ยนเป็นอะไร เป็น1ลบด้วย i ทั้งหมดยกกำลัง21โอเคไหมครับตรงนี้ จากนั้นนะครับอันนี้เราก็ได้ลบเนาะ อันนี้ครูก็เปลี่ยนเป็น1ลบด้วย i ทั้งหมดยกกำลัง20แล้วก็คูณกับ1ลบด้วย i จากนั้นนะครับอันนี้ก็ เป็นอะไรครับ1ลบด้วย i ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็ยกกำลัง10ใช่ไหมครับแล้วก็คูณกับ1ลบด้วย i ตรงนี้นะครับข้างในเราจะกลายเป็นอะไรครับ ลบ 2i ยกกำลัง10อันนี้ก็เป็น1ลบด้วย i จากนั้นนะครับอันนี้ก็ได้เป็นอะไรครับ เราก็คิดทีละตัวเนาะ ตรงนี้ก็เป็น2ยกกำลัง10แล้วก็ i ยกกำลัง10ถูกไหมครับทีนี้ i ยกกำลัง10มันมีค่าเท่าไหร่ลูก10หารด้วย2ได้เศษเป็น2 10หารด้วย4ได้เศษเป็น2ถูกไหมครับ i ที่เลขชี้กำลังเนี่ยพอหารด้วย4แล้วเศษเป็น2เป็นเท่าไหร่ล่ะลูก ก็ไปนึกถึงเนาะ i ยกกำลัง2เท่ากับอะไรลบ1 ลบ1ตรงนี้มีค่าเป็นลบ1นะครับ แล้วเดี๋ยวลบ1ไปคูณกับลบ1ตรงนี้ก็จะกลับเลยเป็นบวกดังนั้นตรงนี้ลบเราจะหายไปนะครับ เป็น2นะครับ ยกกำลัง10คูณกับ1ลบด้วย i ก็จะได้เป็นอะไรครับ2ยกกำลัง10ลบด้วย2ยกกำลัง 10i ตรงนี้นักเรียนอาจจะหาค่าของ2ยกกำลัง10ออกมาก็ได้นะ ก็ได้1024โอเคไหมครับ แต่ว่าครูจะติดเป็น2ยกกำลัง10เอาไว้ โอเคไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของ1บวกด้วย i นะครับ แล้วก็ยกกำลังอะไรก็ว่าไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจในการคูณจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ต่อมานะครับ ข้อ 6 นะครับ เรามาดูลูกเล่นการคูณของจำนวนเชิงซ้อนต่อนะครับ อันนี้ก็ถ้านักเรียนสังเกตนะครับ ตรงนี้เขาจะมีกำลัง3สมบูรณ์เนาะ เราทบทวนกำลัง3สมบูรณ์กันนิดนึงนะครับ ค่าเป็นหน้าบวกลบกับหลังนะครับ ทั้งหมดยกกำลัง3เราจะได้อะไรครับ ก็เป็นหน้ายกกำลัง3ใช่ไหมครับ บวกลบ หน้า บวกลบนะครับ3หน้ายกกำลัง2หลัง บวกกับ3หน้าหลังยกกำลัง2แล้วก็บวกกับหลังยกกำลัง3นะครับ ทีนี้มาดูที่ข้อ16เลยเนาะ ถ้าเราเขียนแจกแจงนะครับ ก็หน้ายกกำลัง3ใช่ไหมครับ เป็น1ยกกำลัง3ตรงนี้เป็นบวกนะครับ แล้วก็3ตัวหน้าก็คือ1ยกกำลัง2ได้1เหมือนเดิม ครูจะไม่เขียนนะครับ หลังก็คือ root 3i ต่อมาเป็น3หน้าหลังยกกำลัง2นะครับ ก็เป็น3คูณกับ root 3i โดยที่ root 3i เนี่ยยกกำลัง2อยู่ แล้วก็บวกกับตัวหลังนะครับ ก็คือ root 3i ยกกำลัง3นี้ได้1นะครับ ตรงนี้ก็เป็น3 root 3i ต่อมานี้นะครับ root 3ยกกำลัง2ได้3เนาะ3คูณ3ได้9 i ยกกำลัง2ก็ได้ลบ1ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นลบ9เห็นไหมครับ ต่อมาตรงนี้ root 3ยกกำลัง3ก็เป็นอะไร3 root 3 i ยกกำลัง3ได้ลบ i ข้อสังเกตก็คือตรงนี้ทำไมครับ หักล้างกันได้เนาะ แล้ว1ลบด้วย9ก็ได้ลบ8ต่อมานะครับ ข้อ17นะครับ ข้อ17นี้แจกแจงเลยนะครับ เป็น1ยกกำลัง3ต่อมาลบด้วย3คูณกับ root 3i คือตรงนี้นักเรียนอย่าสับสนนะลูก อันนี้ก็คือลบ อันนี้เป็นลบนะ หนูอย่าให้ตรงนี้เป็นลบ แล้วตรงนี้หนูแทนด้วยลบ 3i อีกครั้งนะ มันจะผิด โอเคไหมครับ ก็อันนี้มีลบด้วยนะ ต่อมานะครับ อันนี้ก็บวกกับ 3 แล้วก็รูท 3i ทั้งหมดยกกำลัง2เช่นเดียวกันนะลูก อันนี้หนูไม่ต้องใส่ลบแล้วนะ โอเคไหมครับ ไม่ต้องใส่ลบตามตรงนี้แล้วนะ เพราะอันนี้มันเป็นมาจากตัวการแจกแจงอันนี้เลย ต่อมานะครับ ก็เป็น ลบด้วย รูท 3i ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับ ตรงนี้ ก็จะได้1ลบ3รูท 3i ตรงนี้ก็ได้อะไรครับ ลบ3รูท3อ๋อไม่ใช่ลบ3รูท3ได้ลบ9นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรครับ3รูท3เหมือนเดิมเนาะ i ยกกำลัง3ได้ลบ i ลบคูณลบกลับมาเป็นบวกตรงนี้เลยมาเป็นบวกแล้วก็ i นะครับ อันนี้ก็หักล้างกันหมดเนาะ1ลบด้วย9ก็ได้ลบ8เหมือนข้อ16เลยเนาะ อ่ะทีนี้ข้อ18นะครับ ข้อ18ครูจะดึงลบ1ออกมา เวลาเราดึงลบ1ออกมาให้นักเรียนเอาเลขชี้กำลังมาด้วยนะ ก็เป็นกำลัง3นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไร1ลบด้วยรูท 3i แล้วก็ยกกำลัง3โอเคไหมครับ คืออันนี้มันจะเหมือนกับอะไร มันก็จะเหมือนกับอันนี้มีลบ1อยู่ถูกไหม แล้วก็เป็น1ลบรูท 3i ทั้งหมดกำลัง3ลบ1ตรงนี้ก็เลยเป็นลบ1กำลัง3แล้วก็ก้อนนี้ยกกำลัง3โอเคไหมครับ ทีนี้เราหามาแล้วเนาะ คือก้อนนี้ได้อะไร ก็ใช้ ข้อ17มาช่วยใช่ปะ มันก็เป็นอะไรเลยครับ ลบ1คูณกับลบ8เนาะ ก็ได้เท่ากับ8โอ้ เริ่มไม่เหมือนกันแล้วเนาะ เห็นไหม ต่อมาข้อ19นะครับข้อ19ครูก็ทำแบบนี้ละกัน ครูจะดึงลบ1ออกมา อย่าลืมมีกำลัง3ด้วยนะลูก แล้วก็เป็น1บวกรูท 3i แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง3ก็คล้ายๆกันเลยเนาะกับข้อ18ที่ดึงลบ1ออกมา ตรงนี้จะได้ลบนะครับ ส่วนก้อนนี้ เราหามาแล้วใช่ไหมจากข้อ16อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลบ1ลบ1นะครับ คูณกับลบ8ก็ได้8อ่ะเราจะนำหลักการตรงนี้ไปหาเวลาเลขชี้กำลังมันเพิ่มขึ้นอ่ะมาดูข้อ20กัน ข้อ20นะครับ ครูก็เปลี่ยนมันเป็น1ลบด้วยรูท 3i ทั้งหมดกำลัง15ใช่ไหมครูเปลี่ยนเป็นยกกำลัง3ก่อน แล้วก็ยกกำลัง5 1ลบด้วยรูท 3i เป็นเท่าไหร่ลูก ก็เป็นลบ8แล้วก็ยกกำลัง5ก็คือเท่าไหร่นั่นเอง ลบ2ยกกำลัง15 โอเคไหมครับ ถามว่ามาจากไหน ก็นี่ไง ลบ8มันก็คืออะไร คุณดึงลบออกมาได้เลยเนาะ เพราะว่ากำลังมันเป็นเลขคี่ ดังนั้นมันต้องเป็นลบเหมือนเดิมอยู่แล้ว โอเคไหมครับ จากนั้นอันนี้นะครับ ก็เป็น2ยกกำลัง3เนาะ แล้วก็ยกกำลัง5ก็3คูณ2ได้15ต่อมาข้อ21นะครับ ข้อ21ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นอะไรครับ เราก็ใช้จากข้อ18เนาะ เราก็จะได้เป็นลบ1บวกกับรูท 3i นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง3ก่อน แล้วก็ไปยกกำลัง10ข้างในก็จะกลายเป็นละ8แล้วก็ยกกำลัง10นั่นเอง เห็นไหมครับตรงนี้ก็น่าจะไม่ยากเกินความสามารถเนาะ อ๋อ เดี๋ยวอันนี้ครูขออีกรอบไม่น่าลบเท่ากับไปเลย มันก็คืออะไรครับ2ยกกำลัง30นั่นเองหรือถ้านักเรียนไปดูแต่ละตัวมันก็คืออะไรนั่นเองลูก อย่างอันนี้มันก็คืออะไรครับ มันก็คืออะไร ลบ2ยกกำลัง3ใช่ไหมอันนี้มันก็คืออะไรครับ ลบ2ยกกำลัง3อันนี้ก็คืออะไร2ยกกำลัง3อันนี้มันก็คือ2ยกกำลัง3อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อถัดไปเลยเนาะ ยากขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะครับ มาดูกันเลยนะครับ รูท3ส่วน2บวกกับเศษ1ส่วน 2i นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง3ตรงนี้ก็จะได้เป็นรูท3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง3นะครับ ต่อมาบวก3หน้ากำลัง2ใช่ไหม ก็เป็นรูท3ส่วน2ยกกำลัง2บวกหลังคูณหลังนะครับ ก็เป็น1ส่วน 2i ต่อมาบวกกับ3หน้าหลังยกกำลัง2นะครับ แล้วก็บวกกับหลังยกกำลัง3เศษรูท3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง3ก็เป็นอะไรครับรูท3ส่วน3เนาะส่วน8รูท3ส่วนรูท3รูท3ส่วน8นะครับ บวกกับ นี้ก็เป็นอะไรครับ รูท3ยกกำลัง2ได้3 3คูณ3ได้9เนาะ ก็จะได้เป็น9 2ยกกำลัง2เป็น4 4คูณ2ก็เป็น8นะครับ ก็เป็น9ส่วน 8i ถัดมานะครับ3รูท3ต่อมาตรงนี้ก็เป็น3รูท3ส่วน8 i ยกกำลัง2ได้ลบ1ใช่ไหมครับลบ1ก็มาคูณกับบวกเนาะก็จะได้เป็นลบ i ก้อนสุดท้ายนะครับ1ส่วน2ยกกำลัง3ก็คือเศษ1ส่วน8 i ยกกำลัง3ก็คือลบ i ตรงนี้ก็เลยเป็นลบเศษ1ส่วน 8i นะครับ เราจะเห็นว่า3รูท3ส่วน8เนี่ยมันทำไมกัน อันนี้ไม่มี i นะลูก3รูท3ส่วน8ก็ ตัดกันได้โอเคนะครับ ต่อมา9ส่วน 8i ลบด้วย1ส่วน 8i 9ลบด้วย1เหลือ8เนาะ8ส่วน8ก็คือ1ดังนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น i ตัวเดียวนะครับ หูรูปออกมาสวยงามเลยเนาะโดดโดด i ข้อ23นะครับ ตรงนี้เป็นเศษ1ส่วน2แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง3ลบด้วย3หน้ายกกำลัง2หลัง บวกด้วย3หน้า หลังยกกำลัง2แล้วก็ลบด้วยหลังยกกำลัง3นะครับ ตรงนี้เป็น1ส่วน8เนาะอันนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงนะลูกตรงนี้ก็เป็นอะไรลูกลบ3รูท 3i ส่วน8ต่อมานะครับก็บวกด้วยเดี๋ยวเพิ่งคิดเครื่องหมายแล้วกันเนาะ รูท3ยกกำลัง2ได้3 3คูณ3เป็น9เนาะก็9ส่วน8 i ยกกำลัง2ก็เป็นลบ1ต่อมานะครับตัวก้อนสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรลูก รูท3ส่วน2นะครับยกกำลัง3ก็จะได้เป็น3รูท3ส่วน8 i ลบ i i ยกกำลัง3เป็นลบ i ลบ i คูณกับลบ1ก็เป็นบวก i นะครับ อันนี้เห็นไง ตัดกันได้เนาะ1ส่วน8ลบด้วย9ส่วน8ก็เหลือลบ8ส่วน8ลบ8ส่วน8ก็คืออะไรนั่นเองครับ ก็คือ ลบ1นั่นเอง ต่อมาข้อ24นะครับเห็นไหมเราน่าจะเริ่มเห็นแพทเทิร์นอะไรบางอย่างแล้วใช่ไหมลูก ข้อ24นะครับอันนี้ก็เป็นรูท3ส่วน2ยกกำลัง3ลบด้วย3แล้วก็รูท3ส่วน2ยกกำลัง2แล้วก็หลังเนาะก็1ส่วน 2i ต่อมาบวกด้วย3หน้า หลังยกกำลัง2ลบด้วยหลังยกกำลัง3นะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรลูก มาต่อกันเลยนะครับอันนี้รูท3ส่วน2ยกกำลัง3นะครับก็คือ3รูท3ส่วน8นะครับ ต่อมาก้อนถัดมานะครับก็เป็นอะไรลบ9ส่วน 8i เนาะ ต่อมานะครับก็เป็นอะไร ตรงนี้ระวังด้วยนะมันมี i ยกกำลัง2นะครับก็ ลบ3รูท3ส่วน8นะครับก้อนสุดท้ายก็บวกอะไรครับบวก1ส่วน 8i ตรงนี้เราก็จะเห็นว่านี้มันก็หักล้างกันหมดเนาะ ลบ9ส่วน8บวกด้วย1ส่วน8ก็เป็นอะไร ลบ8ส่วน8ก็คืออะไรนั่นเอง ลบ i นั่นเอง ต่อมาข้อ25นะครับ ข้อสุดท้ายละ คิดว่าน่าจะได้อะไรลูก ดูตรงนี้เนาะ อันนี้มันเป็นบวกใช่ป่ะ มันได้บวก i ใช่ไหม พอมันเป็นลบอ่ะ มันได้ลบ i ใช่ไหมครับ อันนี้ลบได้ลบ1คิดว่าอันนี้น่าจะได้อะไร ถ้าเราลองเดาคำตอบ น่าจะเป็นบวก1เนาะ เราจะมาดูกันนะครับว่าตกลงมันจะได้บวก1จริงไหมเนี่ย ตรงนี้เป็น1ส่วน2นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง3บวกกับ3หน้ากำลัง2หลังนะครับ ต่อมาบวกกับ3หน้าหลังยกกำลัง2นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือบวกหลังยกกำลัง3นะครับ อันนี้เป็น1ส่วน8นะครับ ต่อมาบวกกับ3รูท3ส่วน 8i นะครับ อันนี้อย่าลืมนะ i ยกกำลัง2ได้ลบ1นะครับ ก็เป็นลบ9ส่วน8นะครับ และสุดท้ายก็คือลบ3รูท3ส่วน 8i ตรงนี้ก็ตัดทอนกันหมด ปรากฏว่าไม่ได้บวก1เนาะ แต่ได้ลบ1แทนนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งของการคูณกันของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ เราก็สามารถนำไปต่อยอดก็คือหารูปนี้ในกรณีที่ยกกำลังมากขึ้นเรื่อยๆได้ โอเคไหมครับ ตรงนี้ อย่างเช่นถ้าเป็นกำลัง9เงี้ย เราก็เปลี่ยนเป็นกำลัง3คูณกับกำลัง แล้วก็กำลัง3อีกทีหนึ่ง โอเคไหมครับ เดี๋ยวในครั้งหน้านะครับ เราจะมาดูในเรื่องของตัวผกผันแล้วก็สังยุคกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็การคูณก็คงจบลงเท่านี้นะครับ จำนวนเชิงซ้อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ